แฟนๆ อู้หู น้องลิซ่าฝันที่ไม่กล้าฝัน ลุคนี้ไม่ได้ตัดต่อ ออร่าเจ้าหญิงอวยสิบยก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะ ล่าสุดสมาชิก BLACKPINK ได้สร้างความเซอร์ไพรส์แฟนๆ นะคะ ก็คือร้องอู้หูกันหนักมาก สมาชิกทั้ง สี่ คนได้มาออกงานรวมตัวกันนะคะ ณ ประเทศอังกฤษ สมาชิกกลุ่ม BLACKPINK ค่ะ ได้ปรากฏตัวที่พระราชวังบักกิงแฮมนะคะ เริ่มเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ของสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ต้อนรับประธานาธิบดียุนซอกยอลเกาหลีใต้ และสตรีหมายเลขหนึ่ง ยังมีคิงชาลส์ที่สามนะคะ ยังได้กล่าวถึงสมาชิก คือได้เอ่ยชื่อ BLACKPINK และชื่อสมาชิกนะคะ ลิซ่า โรเซ่ เจนนี่ และจีซูค่ะ คือเดินออกมาต้อนรับสมาชิกกลุ่มนะคะ ในฐานะแขกนั่นเองล่ะค่ะ ณ พระราชวังบักกิงแฮมนะคะ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษค่ะ ลุคนี้น้องลิซ่าเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขึ้นเทรนด์ไทย ลิซ่าลลิสาในเวลาอันรวดเร็วค่ะ เพราะฝันที่ไม่กล้าฝันนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นน้องแต่งลุคเจ้าหญิง ลุคองค์หญิงมากๆ ปรอคือไม่ได้ตัดต่อนะคะ ลุคนี้น้องแต่งของจริงค่ะ เป็นเหมือนเดรสไม่ก็ราตรียาวนะคะ สีมิ้นท์สวยออกน้ำทะเลนะคะ ก็ประดับด้วยมุกลูกบาศก์มีผ้าคลุมบางๆ กับลุคเปิดหน้าผากนะคะ แล้วก็มีหน้าม้านิดนึง ผมยาวสีดำตรงสวย เรียบหรูดูแพงนะคะ แฟนๆต่างชี้เลยว่าน้องลิซ่าสวยมาก อวยสิบยกนะคะ อวยทั้งวันก็ไม่หมดค่ะก็คือได้ชื่นชมทั้งวันนะคะ ใดๆคือสมาชิก member ทั้งสี่คนคือสวยหรูหราสมฐานะมากๆ ซึ่งชุดที่น้องลิซ่าได้ใส่นะคะ น่าจะเป็นของแบรนด์จอร์จโฮเมกาค่ะ ดีไซเนอร์เบื้องหลังที่หรูหราแฟชั่นหรูนะคะ สัญชาติเลบานอนนั่นเองล่ะค่ะ แฟนๆต่างก็ขึ้นแท็กลลิสา แฮชแท็กลิซ่า แฮชแท็กแบล็คพิงค์นะคะ ก็ออกมาทวิตอวยชมกันเป็นจำนวนมาก